ก็สวิตต์สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับันนี้พวกผมยาจงรวยกันโอ้นะเอ้ยพี่น้องเลยเหมือนทรงจิบลอดเลยล่ะก็เป็นไข้เป็นอะไรตามดูดูมันอีกแล้วนะทุกคนโอ้จะเป็นอ่อนแอแค่อ่ะ แล้มาพูดมากกับเพลงท่านผู้ชมวันนี้เรามาเอาคืนบ้างมาเจอกันหน่อยมานี่เอาทุนมาหนาเตะเลยไม่ได้มานานแล้วแบน์มันไปแถวนั้นม <c> า <oughs> วันนี้ไม่รู้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะผมมากับทุนอุ้ยอุ้ยต้องสามสิบสิแล้วมากทุนตั้งแปดร้อยมาดีกันแะจวเป็นยังไงโอ้โหมันแหลกก็เอาเลยฮะมาเลยเจ็ดร้อยฮะ เดี shorts, Wait, ๋ยวไหนแ่ไหนาตเป็นหน่อยมาดูกันว่าเราจะรอดจะล่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มโมะก็ล่วงได้มาเอาคืนซะหน่อยไม่รู้ว่าจะได้คืนไปสักเท่าไหร่นะทู้คมโอ้โหตอนนั้นแต่งแต่งฮ่าเหลือพยางอีหยังจักอย่าง ก็ล่าฟีสปินนะ,ะฟีเกมนะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะโอ้เข้ายากยากไรกแรกๆเข้าโคตรดีอ่ะแต่หลังมาแม่งโคตรยากกวาจะเข้าได้อเห็นไหมจะผ่านไปแล้วสามสิบครั้งยังไม่เห็นฟีเกมได้ลงได้ลุ้นอะไรเลยอ้งไปอเดน,นะอืม เบี้ยเลยอนี่อ้โหหยามไหลไปแล้วโอ้โหฮะอยเป็นไหเป็นไหบอกแล้วมันยาย่งยญแยยังเงทำสียังเงทำสีอ่ะอุ้ยมาเต็มเลยวการน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนะจะเวิร์กเลยเมี้เ่านไปแล้วครับสามสครั้ง ได้ซอยของอีกเก่าแล้วพี่น้องบอไดลุนฟีเกมจักยังโอ้ยผมมาถอดมาแยมแกบพี่องพี่เกมเนี่ยมายี่ขออยาอ่าขอซ่าขึ้นไหนเถอะขอหนึ่นบันไล่เลยนะเปลี่ยนตัวแพงกูไปเป็นตัวถูกซะงั้น

โอ้เข้าไปโอ้เข้าไปโอ,โอ้ตายพี่น้องกดมาหนีฉันสิมือหงิกแต่ว่าท่านปอฟี่เกมอยู่อุย้ยเัื่องก็ได้รุนถึงไม่ได้ววรุนแล้วเปไปตังหัวหลอนอยู่ดึกตายแล้ว แจ็คดอกสิเ <wounds> ป <c oughs> ็นอย่างโอ้โห่ไปโอ้ยเต็มคาราเบียวเลยดอกนี้โอ้โหไหลเร็ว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 โอ้ยไหลเลี้วพี่น้องไหลเลี้วโอ้ยจบที่จบที่โอ้ยอันแปดนะพี่น้องวู้ เชียรไม่ใช่แบบฟีเกมไม่ร้องเฮ้ยท่านผู้ชมถือว่าเราได้นะสมควรที่จะพอเลยจริงเอาเราก็พอในกว่าท่านผู้ชมเน้นใช้ไม่เน,น้นโชว์นะแล้วก็ฝากไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต,ต้องขอตลาไปก่อนเด้อสำหรับท่านใดที่เยี่ยมปรดไม่เกินไปแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตลาไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีครับ